อินทผลัมสวนทุ่งทองคำค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวชมสวนนะคะ เขาจัดสวนที่เราสามารถเดินเที่ยวชมสวนได้อยู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่จุดที่เขาเปิดถุงอันเนี้ยจะมีอยู่สองต้นนะคะ นอกนั้นก็จะห่อไว้ค่ะ น่าจะมีแมลงศัตรูพืชมารบกวนนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชม อินทผลัมเยอะมากนะคะ เกือบสามร้อยไร่ค่ะ พื้นที่เกือบสามร้อยไร่ ที่มีแต่อินทผลัมนะคะ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อำเภอเกษตรวิสัยอยู่ในพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะคุณผู้ชม เขาปรับทุ่งกุลาร้องไห้เป็น ที่ปลูกอินทผลัมนะคะ แล้วก็ผลผลิตออกมาแบบ อย่างมีคุณภาพเลยนะคะคุณผู้ชม มันก็จะมีพันธุ์บาฮีแล้วก็พันธุ์อะไรที่เป็นสีแดงๆค่ะ แต่อยู่ตรงจุดนี้น่าจะเป็นพันธุ์บาฮีค่ะคุณผู้ชม จัดที่นั่งไว้ให้นั่งชมนะคะ แล้วก็นั่งผ่อนคลาย หลังจากที่มาชิมอินทผลัมแล้วก็สั่งซื้อนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชม มาเที่ยวชมได้นะคะ วันหยุดวันธรรมดาเปิดสวนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเปิดสวนเลย กรกฎาสิงหาเนี่ยยังอยู่ในช่วงของอินทผลัมนะคะ ก็อาจจะออกในหลายๆสวนด้วยกันนะคะ อันนี้เรา เคยมาที่นี่เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ สวนทุ่งทองคำอำเภอเกษตรวิสัย มาไม่ยากนะคะ ค้นหามา เข้าไปที่ Google หรือว่าไปที่ แมป นะคะ เขาก็จะพามาเลยค่ะ มี จี พี เอส พามานะคะ คุณผู้ชม อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้มาตามหาอินทผลัมกินกัน เมื่อกี้อุดหนุนไปแล้วนะคะ สี่ถุงค่ะคุณผู้ชม ที่ตามมาเพราะว่าเพื่อนส่งไปให้กินนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดต้นฤดูกาล ก็เลยตามมาค่ะ มาหาซื้อเองอุดหนุนนะคะ อันนี้ของคนไทยค่ะคุณผู้ชม จริงๆอินทผลัมนี้นะคะ เขาก็มาจากต่างประเทศนะคะ แต่ว่าณตอนนี้มาอยู่ประเทศไทย ถาวรแล้ว ที่ว่าถาวรเพราะว่ามีอยู่หลาย หลายอำเภอหลายจังหวัดนะคะ ที่สามารถปลูกอินทผลัมได้ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนนะคะ ก็จะมีหลายๆคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในคลิป อื่นๆกันที่เกี่ยวกับอินทผลัมนะคะ ที่สวนทุ่งทองคำค่ะ